ร้าน Easy Store บริการจำหน่ายเพชรและเทรดรีโลแมป Anime Defender เคยไหมสุ่มตัวละครจนเพชรหมด เรามีขาย สุ่มเทรดรีโลจนหมด เรามีขาย และจำหน่ายไก่เพชรและไก่ mythic ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนเนี่ยไปเตรียมตัวนะครับสำหรับอัปเดต สี่ ที่จะเข้ามาในแมป Anime Defender นะครับ ซึ่งอัปเดต สี่ เนี่ยจากที่ได้ประกาศล่าสุดแล้วก็มีการทำโพลนะครับจะเข้ามาในช่วงวันที่ สิบสี่ นะครับ ซึ่งวันที่ สิบสี่ เนี่ยคือจะแบ่งเป็นอัปเดตเป็นสอง part คือส่วนแรกเนี่ยจะมาวันที่ สิบสี่ นะครับ ซึ่งมันจะสำคัญมากๆเลย ถ้าเรามาเตรียมตัวก่อนนะครับว่าเราควรจะเตรียมจัดอะไรยังไง เพื่อที่เราสามารถเล่นอัปเดต สี่ ได้อย่างแบบสบายแล้วก็สามารถสนุกไปกับมันได้นะครับ เพราะว่าตัวคอนเทนต์ของอัปเดต สี่ เองด้วยนะครับ เป็นคอนเทนต์ที่จะเน้นไปด้านการฟาร์มมากกว่านะครับซะส่วนใหญ่เลย เพราะว่าหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในอัปเดต สี่ เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ที่จะไม่สามารถเทรดได้นะครับ พวกตัวละครใหม่อะไรเงี้ย หรือว่าจะเป็นตัวของ Spirit Orb ที่เอามาอัปเกรดตัวละครนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญที่ไม่สามารถเทรดได้เช่นกัน หัวข้อแรกนะครับจะพูดถึงการจัดทีมกันนะครับ โดยในอัปเดตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าความยากของคอนเทนต์เนี่ยก็เริ่มยากขึ้นนะครับ เพราะงั้นทีมเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับที่เราจะต้องพัฒนาทีมนะครับให้เหมาะกับ patch นั้นๆนะครับ ซึ่งตัวละครหลักเนี่ยที่เราควรเลือกใช้เนี่ยเราควรจะเลือกใช้ตัวละครที่เป็น meta ซะส่วนใหญ่นะครับที่เราสามารถลงคอนเทนต์ได้หรือว่าเวลาเราหาทีมเล่นนะครับใน Discord เองหรือว่าในกลุ่ม Facebook นะครับถ้าเราหาทีมเนี่ยแล้วตัวละครเราเนี่ยดูไม่ใช่ทีมที่แบบว่าจะเล่นผ่านเนี่ยบางทีเราอาจจะเขาอาจจะไม่ชวนเราไปเล่นด้วยนะครับหรือว่าสำหรับโซโล่เนี่ยทีมเลยทำเป็นว่าอย่างเช่นตัวไอดากอนตัวเนี้ยเป็นตัวที่สามารถ freeze ศัตรูได้นะครับถือว่ายังเก่งแล้วก็เป็น meta สำหรับการหยุดโจมตีศัตรูนะครับต่อมาเป็นตัวหมีครับตัวหมีเนี่ยค่อนข้างหาง่ายอยู่พอตัวเลยเพราะมันลง raid เอาอย่างเดียวก็ได้แล้วนะครับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ออกด้วยไม่ต้องเอาแร่ไปแลกอย่างเดียวแล้วเพราะว่ามีทั้ง damage ประมาณนึงครับแล้วก็มีติดเลือดไหลครับแล้วก็ตีสองฮิตนะครับพอวางค่าวางก็ถูกด้วย ซึ่งผมก็แนะนำว่าอันนี้ก็เป็น meta ที่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ควรรีบเก็บไว้นะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ต้องดูตามนะครับว่าอ่ะเรายังขาดตัวละครที่ตีติดเผาไหมจะเลือกเป็น Crimson Demon หรือว่าจะเลือกเป็นตัวของนัตสึก็ได้นะครับสำหรับตัวติดเผา เพราะว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆกันครับ ก็จะเราจะเลือกว่าเราจะหาตัวไหนมาติดอยู่ในทีมนะครับ แล้วทำไมเราถึงต้องทำทีมให้เก่งด้วยล่ะ จริงแล้วคอนเทนต์เนี่ยต่อไปเนี่ยที่บอกมาแล้วก็คือตัวของ Portal นะครับ การลง Portal เนี่ยมันจะเป็นที่เราต้องชนะนะครับที่ได้รับของรางวัล และ Portal เนี่ยหลังจากที่มีการทำโพลมาแล้วเนี่ยก็ได้ประกาศออกมาด้วยครับว่า ตัวละครที่ได้จาก Portal เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ไม่สามารถเทรดได้นะครับแต่เขาจะทำให้มันค่อนข้างเก่งมากเลยเพราะว่าเป็นตัวที่แบบต้องเล่นเอาเท่านั้นและปัญหาก็คือ Portal เนี่ยมันจะมีเรื่องของการสุ่ม buff ด้วยครับก็คือ buff เป็น challenge นะครับที่ทั่วไปเลยก็คืออ่ะเราเวลาดูในห้อง challenge ก็จะแบบลดระยะการโจมตีอย่างงี้ใช่ไหมครับถ้าเราเจอลดระยะเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวละครที่วางถูกนะครับแล้วก็วางเยอะๆเนี่ยครับพอวางเป็นอย่างนั้นเนี่ยพอมันเข้ามาสู่ระยะเนี่ยครับยังไงก็โจมตีทันอยู่นะครับถึงว่าจะระยะลดลง อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างง่ายครับประตูเด้งเลือดเนี่ยอันนี้ถือว่าค่อนข้างเป็นปัญหาแล้วเพราะว่า ถึงเผาไปเนี่ยยังก็เด้งต่อนะครับ หรือว่าตัดเลือดไปศัตรูก็ยังเด้งเลือดต่อนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีเนี่ยอย่างน้อยก็คือลดแบบเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเด้งเลือดออกมาเยอะครับ อย่างน้อยก็จะช่วยให้เราสามารถเคลียร์ได้ครับนี่ครับความจำเป็นของตัวเผาตัวติดตัดเลือดไว้อย่างงี้ครับ หรือว่าจะเป็นคูณสองเลือดครับ อันนี้ผมมองว่าค่อนข้างยากเลยอาจต้องใช้ทีมที่แบบ damage ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็มอนที่ออกมาตอน wave หนึ่งเนี่ยจะเลือดเยอะกว่ามอนทุกๆตัวนะครับของใน challenge อื่นเลย เพราะว่ามันเป็นคูณสองเลือดไง การที่มันเป็นคูณสองเลือดเนี่ย นอกจากทีม damage แรงเนี่ยก็คือต้องคำนึงถึงค่าวางด้วยครับว่าเป็นค่าวางที่ถูกและ damage แรงนะครับ เพราะงั้นอาจจะต้องหาเรื่องของ Almighty มาแล้ว ก็ถ้าสามารถหาได้นะครับผมแนะนำว่าควรจะหาตัวที่เป็น buff Almighty ไปด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Secret ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็น Mythic Almighty เนี่ย อย่างน้อยคือถ้าเอามาวางแบบเริ่มต้นเนี่ยก็มี damage พอเท่ากับวางหลายตัวนะครับ ในราคาที่วางแค่ตัวเดียว ถือว่าค่อนข้างดีครับ ก็ลองไปหาดูครับจากเซิร์ฟ trade ตอนนี้ก็ราคาเริ่มเริ่มลงมาแล้ว ก็ตัวละครในอนาคตก็ราคาก็จะเริ่มลงมาแล้วครับ เพราะว่ามีหลายอย่างก็ trade ก็หาง่ายขึ้นอะไรก็หาง่ายขึ้นราคาอาจจะค่อยๆ drop ลงมานะครับ แล้วก็พอเรามาพูดถึงส่วนของ buff นะครับ การจัดทีมที่ดีครับ ก็คือเราต้องทำให้ตัวละครเนี่ยมี buff ที่เหมาะสมเลยครับ อย่างตัวเงินเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ buff Midas Touch นะครับที่จะเพิ่มเงินครับ หรือว่าจะเป็นตัวที่อ่ะอย่างบูมาเนี่ยก็ใช้ Midas Touch เหมือนกัน พวกตัวตีหลาย hit เนี่ยแนะนำเป็น buff critical ก็ดีเหมือนกันครับ หรือว่าตัวที่วางได้น้อยก็ buff เป็น Almighty ถ้าวางได้สี่ตัวเนี่ย Requiem จะดีกว่าครับ ประมาณนี้ก็คือเป็นเบื้องต้นครับสำหรับการหา trait ที่เหมาะกับตัวละคร ก็หินตอนนี้ก็หาได้ค่อนข้างง่ายแล้ว จะหาซื้อใน trade เอาก็ได้ครับ หรือว่าจะไปลงฟาร์มเอา ก็มีทั้งฟาร์มหอคอยก็ได้ครับ หรือว่าลงฟาร์ม infinite หรือว่าฟาร์มเหรียญเอาไปแลก หรือไม่ก็รอ challenge ก็เป็นหนทางในการหา trade reroll นะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของเลเวลรหัสแล้วก็เลเวลตัวละครนะครับ ซึ่งสำคัญมากๆเลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีเริ่มมีการจัดกับเรื่องของเลเวลแล้วครับว่าเลเวลเนี่ยจำเป็นต้องเกิน ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าจะฟาร์มเวลเนี่ยก็ลงพวก chapter ง่ายๆครับ แล้วก็ spam wave เลยเพราะว่า EXP เวลรหัสหลักเนี่ยมันให้เท่ากันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านไหนเนี่ยก็จะให้ EXP ที่เป็นรหัสเท่ากัน แต่ว่า EXP ตัวละครเนี่ยต้องลงด่านล่าสุดนะครับ ด่านล่าสุดเนี่ยจะให้ EXP เยอะสุด แล้วก็ของ EXP item food นะครับจากด่านล่าสุดเนี่ยก็จะให้ EXP เยอะเช่นกันทำไมผมถึงต้องให้มาฟาร์มเลเวลครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือตัวละครเนี่ยครับ ถ้าเวลเจ็ดสิบเนี่ย damage มันจะสูงแบบมากครับ ก็ถ้าอัปเดตหน้าเนี่ยอาจจะมีการปลดเลเวลขึ้นไปอีกครับให้เป็น แปดสิบ แล้วก็เรื่องของเวลตัวละครเนี่ยก็ต้องคำนึงถึง stat ตัวละครด้วยเช่นกันนะครับ stat เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันเลยเพราะว่า damage แต่ stat เนี่ยจะให้ damage ที่ต่างกันเยอะเลยครับพอสมควรเลยผมแนะนำว่ามันควรจะเป็น A บวกถึง S นะครับ A เนี่ยก็กลางๆครับแบบแต่ถ้าเป็น A บวกถึง S เนี่ยก็คือแบบเป็นที่ดีละคือ damage ประมาณนั้นถือว่าคือแบบ top แล้วครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากให้ทำ S สามช่องไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าทรัพยากรไม่พอเนี่ยก็เลือกทำเฉพาะตัวที่แบบว่า เป็นตัวที่คิดว่าเราจะเป็นตัวแบกของเราตลอดเนี่ยก็ลงทุนทำเป็น S สามช่องไปเลยดีกว่าครับ ก็อย่างเช่นตัวม็อบอย่างเงี้ยผมแบบมันไม่ใช่ตัว meta อย่างเงี้ยเราก็ปล่อยๆไปได้ไม่ต้องไปทำเลือกทำตัวละครที่เป็น meta ไว้ก่อนดีกว่าครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะเปลืองทรัพยากรแล้วก็ลงด่านไม่ผ่านนะครับ คือเกมแนว Tower Defense เนี่ยการเลือก unit ที่เหมาะสมกับ patch นั้นๆเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นมากๆครับมันอาจจะไม่สามารถให้เราเล่นตามใจได้ขนาดนั้นเนี่ยอย่างเนี้ย A บวกเนี้ยผมก็ โอเคแล้วถ้าทรัพยากรเราไม่พอที่จะทำเยอะกว่านี้เราก็ค้างไปแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ก็นอกจากการทำเรื่องของ เลเวลเนี่ยแล้วก็ stat ก็อย่าลืม evo ตัวละครด้วยครับการ evo เนี่ยก็ให้ damage ที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ให้ท่าโจมตีใหม่ด้วยนะครับก็ครับพยายามครับของ evo ครับแล้วก็เอามา evo ได้เลยตัวละครเนี่ยถ้าคือถ้า evo เนี่ยมันจะเก่งกว่าตัวไม่ evo อยู่แล้ว แล้วก็ราคาก็จะขึ้นด้วยจากตัวละครที่เทรดได้พวกตัว shiny หรือว่าตัว secret เนี่ยถ้า evo ได้เนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นด้วยครับ ก็พูดถึงการ evo เนี่ย ก็พยายาม evo ให้ตอน stat สวยๆนะครับเพราะว่าการันตีนะครับก็คือถ้าเรา evo ตอนที่มันเป็น A บวกเนี่ยจะขึ้นไป S เลยแต่ถ้า A เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปแค่ A บวกนะครับเพราะงั้นถ้าจะเอาการันตีเนี่ยก็ทำให้สามช่องเป็น A บวกก่อนที่จะ evo นะครับ พูดถึงการ evo เนี่ยยังไงก็ต้องใช้ดาวอยู่แล้วฟาร์มดาวไว้เผื่อด้วยครับเพราะว่าพอตัวใหม่มาเนี่ยยังไงก็ใช้ดาวเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว ไม่งั้นเราก็ต้องเหนื่อยมาฟาร์มหาที่หลังครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะเขาไม่ได้แจ้งมาครับว่าเขาจะเพิ่มดาวอีกไหม แต่ว่าพอเถอะครับอย่าเพิ่มดาวเข้ามาเพิ่มนะครับดาวเกรดรุ้งเนี่ยก็คือเพิ่มมาอันเก่าแทบไม่ได้ใช้เลยครับ อย่างเช่นอันเนี้ยพวกสีรุ้งเนี่ยนานทีได้ใช้ครับอันนี้ก็เปลี่ยนมาใช้สีขาวแล้ว ก็ต้องมาฟาร์มหาสีขาวใหม่อีกปรับตัวละคร patch นั้น อ่ะอันนี้อ่ะอันนี้ของอันนี้ก็มีใช้สีดำของ patch ที่แล้วด้วยครับก็มีผสมบ้าง แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าใช้เป็น ดาวรุ้งเนี่ย ค่อนข้างน้อยลงแล้วแต่ว่าก็ยังมีพอใช้อยู่บ้างนะครับแต่ดาวสีรุ้งแต่ว่าดาวเกรด mythic อันเนี้ยสีรุ้งหมดเลยเนี่ยไอ้พวกสีดำสีใสเนี่ย คือจำเป็นมากๆครับก็ไปฟาร์มเผื่อไว้เลย ส่วนไอ้พวกอันอื่นเนี่ยสามารถไปซื้อได้ในเซิร์ฟ trade นะครับเพราะว่ามันเทรดได้ก่อนหน้านี้ผมพูดถึงเลเวลรหัสไปใช่ไหมทำไมถึงต้องให้ทำเลเวลรหัสนะครับเพราะว่าบางคอนเทนต์เนี่ยมันมีการจำกัดเลเวลไว้ครับว่าต้องเลเวลเท่านี้ถึงจะสามารถลงด่านได้ใช่ไหม ก็เอาไว้กันได้ครับว่าบางทีเนี่ยปั๊มรหัสมาแล้วก็มาลงด่านเก็บคอนเทนต์นี้เลยมันก็จะมีการกันเรื่องของเลเวลไว้ด้วยนะครับเพราะงั้นอย่าลืมเก็บตัวเลเวลรหัสไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับผมว่าทุกคนน่าจะรอนี้อยู่นะครับจาก thumbnail คลิปนะครับว่าตัวละคร secret เนี่ยจะราคาถูกลงนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าในอัปเดตหน้าเนี่ยตัวของ part เนี่ยสามารถ gift ก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวของ Lucky Potion เนี่ยครับที่จะ drop ได้จากการฟาร์มด่านนะครับทั่วไปเลยก็คือรากรายเนี่ยครับก็จะมีโอกาส drop ไอตัว Lucky Potion ออกมานะครับ ซึ่งสำหรับตัว Lucky Potion เนี่ยครับจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีโอกาสเพิ่มโชคในการเปิดได้ตัวละครที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นอาจจะได้ตัว shiny ด้วยนะครับจากการเปิด Lucky Potion แน่นอนครับมันคือเพิ่มโอกาสออกของตัว Secret นั่นเองการที่มี Lucky Potion เนี่ยนะครับจะทำให้ผู้เล่น เอฟ ทู พี นะครับที่ไม่ได้กล้าเปิดตู้นะครับก็จะหันมาฟาร์มตัว Lucky Potion เนี่ยเอามานั่งเปิดตู้กันแล้วนะครับทำให้ถ้าเกิดว่าตัวละคร Secret เนี่ยมันมีเยอะขึ้นมาครับราคาเนี่ยก็จะถูกลงนะครับในตลาดนะครับเพราะว่าพอตัวละครมันเริ่มล้นนะครับราคาความต้องการเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับบางคนอาจจะตัดสินใจที่จะเปิดเองมากกว่าที่จะมาซื้อนะครับเพราะงั้นราคาก็จะ drop ลงนะครับ ไปนอกจากนี้เนี่ยนอกจากตัว Lucky Potion นะครับยังมีส่วนของ ตู้นี้ด้วยครับที่จะมีการปรับของ Divine Wish นะครับ Divine Wish นะครับได้จากการลง Hop Mirror นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยในอัปเดตสามที่เปิดมาเนี่ย คือมันออกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในโหมด Nightmare ซึ่งมันออกค่อนข้างยากมากเลยใน patch หน้าเนี่ยจะมีการปรับให้มันออกง่ายขึ้นนะครับพอมันออกง่ายขึ้นเนี่ยราคามันจะตกลงแน่นอนครับเนี่ยครับอันนี้โหมด normal สองเปอร์เซ็นต์ โหมด hard ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โหมด Nightmare สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอมันออกง่ายเนี่ยผมแนะนำว่า Divine Wish เนี่ยมันก็จะค่อนข้างมีล้นพอตัวครับคนก็จะมีตัวไคจูหมายเลขแปดง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันเปิดได้ตู้กันได้เยอะแล้วเพราะงั้นราคามันเลยอาจจะตกลงถ้าเกิดว่าคิดว่าไคจูเนี่ยอาจจะตกเยอะเนี่ยอาจจะรีบขายก่อนก็ได้ครับถ้าขายเนี่ยอาจได้เพชรมามากกว่าที่เราขายในช่วงหลังอัปเดตสี่เลยครับตัว Divine Wish ก็เหมือนกันครับก็ตอนนี้ยังขายได้ราคาโอเคอยู่เลยครับก็ลองกดราคาลงมาดูครับตอนขายเนี่ยให้ตั้งราคาที่ต่ำกว่าตลาดประมาณนิดนึงนะครับก็บางทีเนี่ยก็ยังมีคนที่ยังหาซื้ออยู่นะครับในราคาประมาณนี้เขายังรับได้ก็ นั่นแหละครับโอกาสของเราที่เราจะหาเพชรได้เยอะๆนะครับซึ่งทั้งเพชรทั้ง trade reroll อะไรเงี้ยก็หาได้จากการเทรดในทั่วไปลูกเต๋าเนี่ยก็พอขายได้ครับ trade reroll เนี่ยขายได้โอเคเลยราคาอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันฟาร์มค่อนข้างนานเนี่ยเพราะงั้นผมว่าถ้าฟาร์มเนี่ยเอามาใช้เองดีกว่าในส่วนของ raid ก็เหมือนกันผมว่า raid เนี่ยตัวหมีเนี่ยราคาเนี่ยยังดีอยู่เลยครับ ก็ถ้าเป็นหมี shiny เนี่ยราคาโอเคเลยในตลาดเนี่ยราคาเผลอๆสูงกว่าตัว secret ไออาคาริด้วยนะครับ ก็เนี่ยถ้า Evo อ่า anime Evo นะครับราคาก็จะอยู่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น แตะ สามแสน ได้ครับแล้วแต่ stat แล้วก็แล้วแต่ buff ด้วยนะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าเอาไป Evo ครับเราทำให้มัน Evo เนี่ยแล้วเราก็หา buff ดีๆให้มันครับแล้วก็ไปตั้งขายเนี่ยยังไงก็ราคาเกิน สี่แสน แน่นอนครับถือว่าคุ้มมากๆเลยคือถ้าขายเนี่ยก็คือได้เพชรใช้ยาวๆเลยครับ ก็มันอาจจะหาฟาร์มยากนิดนึงครับตัวหมีเนี่ยที่เราได้ shiny เนี่ยมันจะ drop ยากหน่อยแต่ว่าพอมันมีโอกาส drop หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในด่านเนี่ยก็เพราะงั้นก็มีโอกาสที่เราจะได้ shiny มากขึ้นกว่าตอนที่เรามาฟาร์มเป็นหินเต็มจำนวนแล้วก็มาเปิดซื้อนะครับตัวกิวเนี่ยผมว่าราคาก็ถูกกว่าหมีนะมันไม่ได้เก่งเท่าหมีแต่ว่าก็มีราคาอยู่นะครับแต่ผมว่า เราลงทุนกับหมีดีกว่า ถึงกิวมันจะเทรดได้ไอ้พวกตัวที่มันไม่ shiny ก็เทรดได้เนี่ยแต่ว่าราคามันแต่ก็โอเคนะถ้าเราได้พวก ถ้าขาย สามหมื่น แล้วมันออกเลยก็ถือว่าปั๊มเรื่อยๆก็ได้ครับถ้ามีก็เอามาขายดูครับก็ทิ้งท้ายนะครับพยายามหาเพชรให้ได้เยอะๆนะครับ สองหมื่น ของผมเนี่ยคือน่าจะต้องหาเพิ่มเยอะๆเลยครับมันไม่น่าพอนะครับนอกจากเราจะต้องเปิดตู้ที่จะมาในอนาคตแล้วเนี่ย ก็ต้องซื้อขายของด้วยหอคอยก็โอเคครับมาฟาร์มเพชรกันได้ มันน่าจะใกล้รีแล้วแหละน่าจะรีในอัปเดตหน้าเลยเพราะ leaderboard ก็รีในอัปเดตหน้าเหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณรับชมครับเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ